สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการบาฮาซาอินโดนีเซีย รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย และเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันได้กับผู้คนมากกว่า 200 ล้านคนขึ้นไป กับผม Rosep Thawichit ผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นติวเตอร์ให้กับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นตอนแรกในรายการบาฮาซาอินโดนีเซีย เราก็ต้องมาทำความรู้จักกัน ดังนั้นวันนี้เราจะเสนอเรื่องของการแนะนำตัวครับ การแนะนำตัวนั้นจะเป็นการทำให้เรากับเพื่อนของเราได้รู้จักกัน อย่างน้อยที่สุดก็ได้รู้ว่าเราชื่ออะไร และเราก็ได้รู้ด้วยว่าเพื่อนของเราชื่ออะไร มาดูกันเลยนะครับ จากประโยคตัวอย่างแรก Nama saya Rosep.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  ผมชื่อโรเซฟ Saya orang Thai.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  ผมเป็นคนไทย ประโยคต่อไปนะครับ Saya guru bahasa Indonesia. Saya guru bahasa Indonesia. Saya guru bahasa Indonesia. ผมเป็นครูสอนภาษาอินโดนีเซียครับ Saya suka bahasa Indonesia. Saya suka bahasa Indonesia. Saya suka bahasa Indonesia. ผมชอบภาษาอินโดนีเซียครับ และประโยคสุดท้ายครับ Saya suka Thailand. Saya suka Thailand. Saya suka Thailand. ผมชอบประเทศไทยครับ จากประโยคเบื้องต้นอาจจะดูยาวและยากสำหรับผู้ที่มาศึกษาภาษาอินโดนีเซียเป็นครั้งแรก แต่ไม่เป็นไรครับ เราลองมาดูนะครับว่าในประโยคเหล่านั้นจะประกอบไปด้วยคำศัพท์อะไรบ้าง และคำศัพท์แต่ละตัวจะมีความหมายว่าอย่างไร มาดูกันเลยนะครับคำศัพท์แรกครับ Nama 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 แปลว่าชื่อครับ Saya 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 แปลว่าผมหรือฉันใช้แทนตัวผู้พูดนะครับ Orang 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 แปลว่าคนครับ ต่อไปเลยนะครับ ไทย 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 หรือ Thailand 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 อันนี้ก็คือไทยหรือประเทศไทยนั่นเองครับ คำต่อไปเลยนะครับ Guru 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 คำนี้แปลว่าครูครับ คำต่อไปนะครับ Bahasa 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 คำนี้ชื่อตรงกับรายการของเราเลยนะครับ แปลว่าภาษาครับ คำต่อไปเลยนะครับ Indonesia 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 ก็คือชื่อประเทศอินโดนีเซียครับ ต่อไปนะครับ Suka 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 แปลว่าชอบครับ ดังนั้นถ้าใครยังฟังไม่ทันลองไปทบทวนกันนะครับ
Nama saya Patama. Saya orang Thai. Saya suka bahasa Indonesia.
Nama saya Tommy, saya orang Indonesia, saya suka Thailand.
Nama saya Patama. Saya orang Thai. Saya suka bahasa Indonesia.
Nama saya Tommy, saya orang Indonesia, saya suka Thailand.
3 2
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มาลองพูดตามผมอีกครั้งนะครับ ไม่ต้องกลัว พูดช้าๆตามผมครับ มาดูประโยคแรกเลย Nama saya Rosep. Nama saya Rosep. ผมชื่อโรเซฟครับ Saya orang Thai. Saya orang Thai. ผมเป็นคนไทยครับ Saya guru bahasa Indonesia. Saya guru bahasa Indonesia. ผมเป็นครูสอนภาษาอินโดนีเซียครับ Saya suka bahasa Indonesia. Saya suka bahasa Indonesia. ผมชอบภาษาอินโดนีเซียครับ ประโยคสุดท้ายนะครับ Saya suka Thailand. Saya suka Thailand. ผมชอบประเทศไทยครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ฟังไม่ทันและอยากจะทบทวนซ้ำก็สามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้นะครับทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv และหากมีคำถามข้อเสนอแนะหรือข้อติชมใดๆก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏครับ สำหรับวันนี้รายการบาฮาซาอินโดนีเซียซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV ก็ต้องขอจากลาไปเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ